ขอแสดงความยินดีกับทางคุณแอนอรดีด้วยแล้วกันนะคะ ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยเพลงมาหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับเพลงบังเอิญมันได้นะคะสำเพลงนี้นะคะเป็นผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของทางซ้อแอนอรดีเลย ซึ่งปล่อยมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ประมาณวันที่แปดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันค่ะ พอปล่อยเพลงนี้ออกมาปุ๊บเรียกได้ว่ากระแสดีไม่เคยแผ่วเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเปิดตอนไหนยังไงนะคะ คือตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยมาก็ติดหูติดชาร์ตแล้วอะค่ะคุณผู้ชม คือมันติดหูไวจริงๆเลยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราอินฟูอ่าต่างๆนานาศิลปินหลายๆคนเอาเพลงนี้ไปเล่นกันเยอะมากๆจนมันดังมันฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ฟังหรือไม่รู้จักเพลงนี้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ แต่ไม่สามารถเปิดให้ฟังได้นะคะ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวเรานะคะไปติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ ล่าสุดตอนนี้นะคะพุ่งทะยานสู่ สิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทางซ้อแอนด้วยนะคะ ซึ่งทางซ้อแอนเนี่ยก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกค่ะ บอกว่าไม่เคยมีประวัติศาสตร์แบบนี้เลยนะคะสำหรับ สิบ ล้านวิวเนี่ยถือว่ามันสุดยอดแล้วจริงๆค่ะ คิดว่าไม่คิดว่าไม่ถึงด้วยซ้ำเนาะตอนแรกเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้ถือว่าเกินคาดมากๆเลยค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะสำหรับการปล่อยผลงานเพลงนี้ออกมาค่ะ โอ้โหทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ทางซ้อแอนอรดีก็ออกมาขอบคุณแล้วก็พูดถึงสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เพลงที่ไม่คาดคิดเพลงแรกในชีวิตของแอนที่ประสบความสำเร็จ และไม่คิดว่ายอดวิวของค่ายเล็กๆของเรา จะมีคนเข้ามาฟังเพลงขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือเวลาของเราและมันคือตัวตนของเรา ขอบคุณทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆฝ่ายอีกครั้งนะคะ หลังบ้านเราก็เข้มแข็งแฟนคลับช่วยกันเชียร์ฟังและผัด ฟังและก็ผลักดันจนทำให้ภายภายในเดือนนิดๆเรามียอดวิวได้ขนาดนี้ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอาจารย์บอยเขมราชอาจารย์สวัสดิ์สารคามพี่แหม่มพี่โกทีมงาน เอ็ม วี พี่พี่ป้อพี่เป้นะคะพี่หนุ่มพี่นิวพี่เอกทีมงานเบื้องหลังจ้วงนิรันดร์เจเจน้องๆแดนเซอร์อรดีแบนด์ทุกคนและอยากขอบคุณกำลังใจที่อยู่ข้างหลังเสมอหลายครั้งเขาอาจคิดว่าเขาไม่สำคัญแต่ไม่มีเขาก็คงไม่มีวันนี้เขาคือกำลังใจสำคัญของแอนมีบ้างที่ถกเถียงกันไม่เข้าใจกันเรื่องของงานกว่าจะมีเพลงนี้ก็เถียงกันนะเพราะเลือก เพราะเลือกไม่ได้แต่สุดท้ายเขาก็ยอมยอมให้แอนได้ทำตามใจตัวเอง ขอบคุณที่เข้ามาถึงแม้ว่าแอนจะไม่น่ารักแค่ไหนก็ยังอยู่ข้างๆเหมือนเดิมรักค่ะรักมากและถ้าไม่มีเขาแอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอนจะอยู่ยังไงแล้วก็อันนี้เป็นบทความพูดถึงอ่า พูดถึงบอสบอยศิริชัยนะคะและสุดท้ายขอบคุณแม่ๆพี่ๆบ้าน เอ บี แฟนคลับบ้านแฟนแฟนคลับทุกคนที่ผลักดันสนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้สิบล้านวิวขอขอบคุณทุกๆคนที่รักแอนค่ะอันนี้นะคะออกมาโพสต์ถึงความรู้สึกค่ะเกี่ยวกับเพลงนี้เนาะเพราะว่า ทางคุณแอนอรดีเองเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ ถือว่าเป็นผลงานเพลงแรกนะคะ ที่ทางซอแอนเนี่ยได้ยอดวิวสูงมากๆภายในเดือนนิดๆนั่นเองค่ะ จึงได้ออกมาพูดถึงแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ support มาโดยตลอดนั่นเองค่ะ คนที่สำคัญนะคะที่ทางซอแอนเนี่ยไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะคะ ก็คือทางครอบครัวนะคะ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงนั่นเองทีมงานทุกๆคนที่ช่วยกัน สร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมานะคะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยค่ะที่คอย support แล้วก็คอยเปิดปั่นวิวให้ฟังกันตลอดนะคะ อีกอย่างเนี่ยเหล่าดาราเนี่ยเริ่มรู้จักกันเยอะแยะมากมายจากการเล่นอาจจะคลิปสั้นนะคะ ทางช่องต่อๆอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะสำหรับผลงานเพลงนี้หนึ่งเลยนะคะ เนื้อหาเพลงเนี่ยกินใจค่ะ แล้วก็สนุกสนานจำง่ายด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้เนาะอย่าลืมไปฟังกันเยอะๆค่ะ ตอนนี้พุ่งทะยานไปถึง สิบ ล้านวิวแล้วนะคะ ทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณบอยเองเนี่ยก็คงภูมิใจในทางซ้อแอนอรดีไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับทางซ้อแอนอรดีก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะคะ ได้ออกมาขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมาอย่างทรงคุณค่าให้แฟนคลับได้ชมได้รับฟังกันอย่างฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกันขนาดนี้นะคะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วค่ะ อย่างที่ซ้อแอนว่าเลยนะคะ มันไม่มีความบังเอิญค่ะ ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดนะคะ ก็จะได้สิ่งนั้นมาบางทีความตั้งใจของเราอาจจะสำเร็จครั้งที่หนึ่งร้อยก็ได้อย่างที่หลายๆคนเขาพูดกันนะคะ ถ้าเราไม่หยุดทำสักอย่างมันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นซอแอนนี่แหละค่ะ คือแต่ก่อนที่ไม่มีใครรู้จักเลยก็ได้ไม่มีใครรู้จักเลยด้วยซ้ำเนาะ ถ้าพูดถึงแอนอรดีหลายคนก็ยังงงอยู่ว่าใครกันเนาะ เป็นนางเอกน้อยหมอลำไหนอะไรประมาณนี้นะคะ คือที่จริงน่ะซอแอนอรดีเดินทาง เดินทางเส้นทางสายนี้เนี่ยคือมาเยอะมากๆแล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ อาจจะตั้งแต่มหาลัยนะคะ คือเดินทางกับทางหมอลำเนี่ยมาเยอะมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมีเป็นสายประกวดนะคะ กว่าจะมีคนรู้จัก กว่าจะมีวงเป็นของตัวเอง กว่าจะเป็นแอนอรดี อรดีแบนด์เนี่ยค่ะ มันยากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ทำให้หลายๆคนรักแล้วก็ support ทางซ้อแอนอรดีได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ยินดีกับทางซ้อแอนด้วยจริงๆนะคะ ดีใจด้วยมากๆค่ะ ถือว่าเพลงนี้เนี่ยได้ประสบความสำเร็จแบบสุดๆสักทีนะคะ แล้วก็อ่าเป็นผลงานเพลงแรกที่ซ้อแอนเนี่ยได้ยอดวิวสูงสุดเลยก็แล้วกันนะคะ สิบ ล้านวิวเนาะคุณผู้ชมสุดยอดมากๆเลยค่ะ ยินดีด้วยมากจริงๆนะคะ แฟนคลับแฟนเพลงก็คงรักแล้วก็ support กันไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ อีกอย่างนะคะซ้อแอนนะคะใกล้จะปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วนะคะ เพราะว่ามีเพลงใหม่ที่กำลังสร้างขึ้นเนาะกับคุณ Fucking Hero นั่นเองค่ะ เป็นสารวันเดินเซนะคะ รอติดตามผลงานกันได้เลย ไม่รู้ว่าเข้าห้องอัดแล้วก็ปล่อยวันไหนนะคะ แต่ว่ามีแว่วๆออกมาแล้วเนาะสำหรับผลงานสารวันเดินเซนะคะ featuring กับคุณ Fucking Hero นั่นเองค่ะ จะออกมาเป็นแบบไหนสนุกสนานขนาดไหนรอติดตามกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าน่าจะปล่อยประมาณ ช่วงประมาณเมษาจินว่าน่าจะเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี แล้วก็ได้ฟังในช่วงที่เป็นเทศกาลสนุกสนานกันเลยนะคะอาฝากติดตามแล้วก็ support ผลงานของซ้อแอนอรดีด้วยก็แล้วกันค่ะสำหรับซ้อแอนอรดีเนี่ยหลายคนเนี่ยก็น่าจะรักแล้วก็ support มานานเนาะด้วยความที่เป็นแอนอรดีค่ะอย่างกับเจ้าหญิงของวงการเลยก็ว่าได้เนาะทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยยกให้เป็นเจ้าหญิงนะคะหรือว่าราชินีแห่งหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะคำนี้ไม่เกินจริงเลยจริงๆนะคะเพราะว่าเวลาร้องเพลงอยู่บนเวทีเนี่ยสง่างามเหลือเกินค่ะไม่ดูเซ็กซี่เกินไปไม่โป๊เกินไปไม่มีอะไรที่มันเกินไปเลยนะคะสำหรับซ้อแอนอรดีทุกอย่างมันคือแอนอรดีค่ะคือทุกอย่างมันเป๊ะมันดูสวยงามมันดูแบบแอนอรดีอะค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดแบบนี้หลายคนก็น่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วจินก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะคะสำหรับซ้อแอนเนี่ยค่ะคือมันเป๊ะทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรเกินไปไม่มีอะไรน้อยเกินไปเลยค่ะขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆนะคะแล้วก็ขอ support แล้วก็ติดตามผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะซ้อแอนอรดีนะคะก็ยังพูดถึงอีกค่ะบอกว่าจากแค่เสียงเพลงเล็กๆสู่สิบล้านวิวไม่คิดว่าวันหนึ่งเพลงนี้จะเดินทางไปไกลหรือว่าจะเดินทางไปถึงใจใครหลายๆคนได้ขนาดนี้ขอบคุณที่รักแล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดทุกยอดทุกยอดวิวคือแรงผลักดันให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆหรือเพลงดีๆต่อไปนะคะบังเอิญมันได้อ่ะเออก็ไปชมกันได้นะคะสำหรับผลงานเพลงนี้เนาะฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อเลยค่ะขอพูดตามตรงนะคะฟังกี่รอบไม่เบื่อจริงๆค่ะสำหรับผลงานเพลงของซ้อแอนนะคะคือมันแบบอุ๊ยมันฟังแล้วมันแบบสนุกอะค่ะแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆเพลินๆเนาะสำหรับเพลงอ่าสำหรับเพลงนี้นะคะติดตามคิวงานกันต่อแล้วกันค่ะในวันที่สิบสองนะคะเป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อแหลมนะคะวัดเขาตะระเขานะคะอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะพี่น้องชาวเพชรบุรีนะคะใครที่อยู่แถวๆบ้านแหลมเนาะอำเภอบ้านแหลมนะคะก็เป็นงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อแหลมเนาะหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วถ้าเป็นงานประจำปีนะคะก็อย่าลืมนะคะไปเสริมทัพนะคะความสนุกสนานนะคะงานนี้นะคะบอกเลยว่ามันแน่นอนค่ะถ้าอรดีแบนด์นะคะรอติดตามชมกันได้เนาะในวันที่สิบสองอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะอันนี้คือคิวงานของซ้อแอนประจำวันที่สิบสองนะคะเดือนนี้ก็คิวงานเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมส่วนมากก็จะเป็นงานอรดีแบนด์แล้วก็มีงาน เอ พี เสริมด้วยนะคะประมาณ ห้าหก วันต่อเดือนเนาะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะ เอาฝากติดตามให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ